สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน 5 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนคุณครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง หรือครูหนูคนสวยคนเดิมค่ะ วันนี้ครูหนูจะมานำเสนอเรื่องอะไร เด็กๆทุกคนนั่งเข้าระเบียบ นั่งตัวตรง ตั้งใจฟังครูหนูนะคะ วันนี้นะคะ ครูหนูจะมานำเสนอในเรื่องการหารจำนวนคละนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่าจำนวนคละแล้วใช่ไหมคะจำนวนคละคือจำนวนที่ประกอบไปด้วยจำนวนนับและเศษส่วนแท้นั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งการหารจำนวนคละไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราร่วมทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ และเด็กๆตอบคำถามในสิ่งที่ครูหนูถาม แล้วคิดตามทุกๆตัวอย่างเลยนะคะ จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่ครูหนูนำเสนอ และนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนค่ะ การหารจำนวนคละมีวิธีการดำเนินการคือเด็กๆจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมาหาผลหารได้ตามปกติเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ จากตัวอย่างที่ 1 เด็กๆ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับครูหนูเลยค่ะ 2 หารด้วย 1 เศษ3ส่วน5เด็กๆ อ่านจำนวนคละให้ถูกนะคะ จาก 2 หารด้วย 1 เศษ3ส่วน5เด็กๆ เปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน โดยนำตัวส่วนไปคูณจำนวนนับ และไปบวกตัวเศษใช่ไหมคะ หรือครูหนูสอนเด็กๆว่าล่างคูณหน้าบวกบนนั่นเองค่ะ แล้วมีตัวส่วนคงเดิม ดังนั้นเราจะได้ 2 หารด้วยเศษ8ส่วน5ใช่ไหมคะ จากนั้นดำเนินการหารตามปกติเหมือนการหารเศษส่วนกับเศษส่วนค่ะ นั่นก็คือตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมก็จะได้เศษ2ส่วน1หรือใครจะเขียน2เฉยๆก็ได้นะคะ คูณกับจากเศษ8ส่วน5ก็กลับเป็นเศษ5ส่วน8ใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นนำตัวเศษไปคูณกับตัวเศษ และนำตัวส่วนไปคูณกับตัวส่วนค่ะ ก็จะได้2คูณ5หารด้วย1คูณ8จากนั้นเราไปสังเกตใช่ไหมคะว่ามีเศษส่วนตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ ก็จะมีจำนวน 2 และ 8 เด็กๆก็สามารถตัดทอนกันได้เลยค่ะ 2 1 2 2 4 8 นะคะ ผลลัพธ์จากการคูณที่ได้ก็คือเศษ5ส่วน4นะคะ ซึ่งเป็นเศษเกิน เด็กๆก็ดำเนินการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ก็จะได้1เศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนยิ้มหวานเลยใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างที่2พร้อมๆกันค่ะ จากตัวอย่างที่2นะคะ4เศษ5ส่วน7หารด้วย2เป็นการหารระหว่างจำนวนคละกับจำนวนนับใช่ไหมคะเด็กๆก็ดำเนินการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะคะก็จะได้เศษ33ส่วน7หารด้วยเศษ2ส่วน1นั่นเองค่ะเราก็ดำเนินการเปลี่ยนจากการหารเป็นการคูณนะคะโดยที่ตัวตั้งยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็จะได้เศษ33ส่วน7คูณด้วยเศษ1ส่วน2นะคะจากนั้นนำตัวเศษไปคูณตัวเศษก็จะได้33คูณ1หารด้วย7คูณ2เด็กๆไปสังเกตดูสิคะว่ามีเศษกับส่วนตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ ติ๊กต๊อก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 ไม่มีเลยใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเด็กๆสามารถนำตัวเศษไปคูณตัวเศษและนำตัวส่วนไปคูณตัวส่วนได้เลยค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศษ33ส่วน14เป็นเศษเกินใช่ไหมคะเราดำเนินการทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้2เศษ5ส่วน14นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครูหนูขอนำเสนออีกหนึ่งตัวอย่างเด็กๆคิดไปพร้อมๆกับครูหนูเลยค่ะ จาก2เศษ2ส่วน5หารด้วยเศษ1ส่วน10เราดำเนินการเหมือนเดิมใช่ไหมคะเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้เศษ12ส่วน5หารด้วยเศษ1ส่วน10เด็กๆดำเนินการหารตามปกติใช่ไหมคะโดยที่ตัวตั้งยังอยู่คงเดิมนั่นก็คือเศษ12ส่วน5เปลี่ยนจากหารเป็นคูณแปลงร่างค่ะเด็กๆแปลงร่างนะคะเศษ12ส่วน5ก็จะคูณเศษ10ส่วน1เพราะเศษ10ส่วน1เป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน10ใช่ไหมคะจากนั้นก็ดำเนินการนำตัวเศษไปคูณตัวเศษตัวส่วนไปคูณตัวส่วนก็จะได้12คูณ10หารด้วย5คูณ1ไปจับคู่สิคะว่าคู่ไหนบ้างระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนที่สามารถตัดทอนกันได้ก็คือ5และ10เด็กๆตัดทอนเลยนะคะ5 1 5 5 2 10ผลลัพธ์จากการคูณที่ได้ในข้อนี้นะคะก็คือ24ส่วน1นะคะเด็กๆสามารถตอบเป็น24ได้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นสูงๆโอ้โห เซียนคณิตศาสตร์พรึบเลยนะคะเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะวันนี้นะคะครูหนูได้นำเสนอในเรื่องการหารจำนวนคละการหารจำนวนคละมีวิธีการดำเนินการง่ายๆคือเราต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการหารตามปกติเลยค่ะ วันนี้นะคะครูขอให้เด็กๆนำสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนและนำไปปรับใช้ในชั้นเรียนที่สูงขึ้นครูหนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนที่เป็นคนเก่งของครูหนูจะแสดงวิธีคิดและได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องในเรื่องนี้ค่ะครูหนูขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะวันนี้ครูหนูขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีและบ๊ายบายเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ